ธงชัยสุขโกกีครับโค้ชธงเนี่ยซึ่งตอนนั้นคร่ำหวอดอยู่ในวงการลีกล่างพอสมควรฮะโค้ชธงเนี่ยถือว่าเป็นกุนซือจอมพเนจรเลยนะครับของวงการฟุตบอลไทยเขาเป็นคนที่ถูกยกย่องครับว่าเป็นมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกโดยก่อนหน้านี้ครับเขาเคยพาทั้งอยุธยาครับพีทีประจวบขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยเลื่อนชั้นนะครับไปเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งหรือว่าไทยลีกสองมาแล้วนะครับปีหน้าครับมันคือโจทย์ใหญ่ของพี่ธงเลยฮะนี่คือทีมใหญ่มากๆที่เขาได้รับโอกาสครับจะนำพากระต่ายแก้วกลับมาผงาดในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกได้อีกครั้งหรือไม่
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอนขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beyond บอลไทยครับเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Mainstand Thailand ครับวันนี้เรื่องราวฟุตบอลไทยที่ผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังครับเป็นเรื่องราวของโค้ชธงครับธงชัยสุขโกกีครับนี่คือโค้ชที่เกือบฮะเกือบจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นโค้ชคนแรกที่สามารถคว้าสองแชมป์ในปีเดียวกันได้กับสองสโมสรครับหลังจากที่สามารถคว้าแชมป์ลีกรองนะครับกับนครปฐมยูไนเต็ดก็โยกมาอยู่กับ บี จี ประทุมยูไนเต็ดครับเปิดตัวอย่างอลังการเลยทีเดียวนะครับกลายมาเป็นการคุมทีมใหญ่ในลีกสูงสุดครับแล้วก็พาลูกทีมลงสนามครับในศึกฟุตบอลรีโวลีกคัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแต่ว่าก็แพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองก็กลายเป็นโค้ชที่ได้หนึ่งแชมป์ครับลีกรองแล้วก็มาเป็นหนึ่งรองแชมป์กับ บี จี คุม บี จี สองเกมครับในนัดสุดท้ายของศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม แล้วก็รอบชิงชนะเลิศในศึกรีโวลีกครับอย่างที่ผมบอกไปนี่คือโค้ชที่ได้รับการจับตามองอาจจะยังไม่ถึงระดับ Pro License แต่ได้รับการจับตามองครับเพราะว่าตลอด สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จกับนครปฐมเรื่อยๆเรื่อยๆจนพาขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดครับก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปครับนี่คือมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกครับเพราะว่าประสบความสำเร็จในลีกล่างนะครับสำหรับพี่ธงก่อนจะถูกค่อนแคะในโลกโซเชียลว่าเป็นโค้ชโซเชียลเพราะในช่วงก่อนหน้านี้ครับแกก็มีการทำเพจทำ YouTube ครับวิเคราะห์บอลสไตล์โค้ชธงแล้วก็หลายคนก็ค่อนแคะว่าเฮ้ยยังไม่มี Pro License ยังไม่ประสบความสำเร็จในระดับสูงก็เป็นโค้ชโซเชียลโค้ชยูทูบเบอร์บ้างแต่สุดท้ายครับก็สามารถพานครปฐมนะครับกลับมาอยู่ในลีกสูงสุดได้วันนี้ผมจะไปเล่าเรื่องของพี่ธงกันฮะเริ่มต้นนะครับขอพูดถึงเรื่องราวของนครปฐมยูไนเต็ดก่อนครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงหลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับนครปฐมยูไนเต็ดครับได้ถูกทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็บริษัทไทยลีกเนี่ยลงโทษปรับตกชั้นจากไทยลีกสองนะครับลงไปอยู่ในไทยลีกสี่หรือว่าลีกระดับล่างสุดนะครับในช่วงเวลานั้นต้องไปเริ่มใหม่ความหวังในการที่จะเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดมันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าตกลงไปสู่ลีกล่างเลยซึ่งกรณีนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางฝั่งของนครปฐมนะครับมีการส่งใบอนุญาตหรือว่า club licensing นะครับไม่ทันจนทำให้ถูกปรับตกไปอยู่ลีกล่างครับตอนนั้นเนี่ยนครปฐมเนี่ยอาจารย์พยงเป็นคนที่คุมทีมอยู่มันทำให้ มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสโมสรพอสมควรครับเพราะว่าอยู่จากลีกรองแล้วก็ลงไปลีกล่างในสมัยที่ไทยลีกเนี่ยมีสี่ลีกนะมีสี่ระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ธงชัยสุขโกกีครับโค้ชธงเนี่ยซึ่งตอนนั้นคร่ำหวอดอยู่ในวงการลีกล่างพอสมควรฮะก็เข้ามาครับคุมนครปฐมยูไนเต็ดครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบ้านแกนะครับอยู่แถวพระรามสองแล้วก็คุมนครปฐมเนี่ยคือมันไม่ห่างกันครับเพราะฉะนั้นนครปฐมน่าจะเป็นโจทย์ที่แกชอบนะครับแล้วก็อยู่ในลีกล่างด้วยทำไมแกถึงชอบคุมทีมลีกล่างเพราะว่านี่คือมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกครับย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นครับโค้ชธงเนี่ยถือว่าเป็นกุนซือจอมพเนจรเลยนะครับของวงการฟุตบอลไทยเขาเป็นคนที่ถูกยกย่องครับว่าเป็นมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นจอมพาเลื่อนชั้นตัวจริงครับโดยก่อนหน้านี้ครับเขาเคยพาทั้งอยุธยาครับพีทีประจวบขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยเลื่อนชั้นนะครับไปเล่นในศึกดิวิชั่นหนึ่งหรือว่าไทยลีกสองมาแล้วนะครับหลังจากที่คว้าตั๋วจากรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในลีกล่างโจทย์ตอนนั้นของพี่ธงเนี่ยในการมาคุมนครปฐมยูไนเต็ดก็คือเขาต้องการที่จะพานครปฐมยูไนเต็ดไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกและเลื่อนชั้นสู่ลีกไทยลีกสามไทยลีกสองโดยไทยลีกหนึ่งเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดแต่ต้องยอมรับครับมันต้องใช้เวลาสี่ขั้นอย่างน้อยๆต้องสี่ปีห้าปีฮะซึ่งพี่ธงบอกรอได้แล้วเขาจะทำให้ดูฮะตอนนั้นคนก็โอเคฮะว่าเอ้ยไทยลีกสามไทยลีกสองมันอาจจะเป็นไปได้แต่เฮ้ยคุณจะพานครปฐมที่เพิ่งตกไปอยู่ลีกล่างเนี่ยขึ้นมาไทยลีกหนึ่งเลยเหรอนะฮะมันก็เป็นไปได้ยากซึ่งหลังจากนั้นครับในศึกฟุตบอลไทยลีกสี่ในฤดูกาล สองพันสิบแปด โค้ชธงเนี่ยพาเสือป่าราชานะครับเลื่อนชั้นขึ้นไปอยู่ไทยลีกสามได้ภายในปีเดียวครับและเท่านั้นยังไม่พอครับในปี สองพันสิบเก้า นครปฐมยูไนเต็ดภายใต้โค้ชธงธงชัยสุขโกกีครับก็สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกสามนะครับตีตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในศึกไทยลีกสองได้สำเร็จภายในปีเดียวเช่นเดียวกันครับสองปีเท่านั้นครับตกจากลีกรองลงมาลีกล่างนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ใช้เวลาแค่สองฤดูกาลครับ สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า นครปฐมยูไนเต็ดดีดตัวเองครับกลับมาอยู่ในศึกฟุตบอลลีกรองได้อีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นช่วงเวลาฮันนีมูนมันก็เริ่มที่จะมีความยากลำบากเกิดขึ้นกับนครปฐมครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ ครับก็เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และนครปฐมยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในทีมระดับภูธรครับที่ถูกปัญหานี้นะครับในการเกาะกินสโมสรทำให้เกิดปัญหาหลายต่อหลายอย่างตามมากับสโมสรนี้ครับโดยในช่วงเวลาดังกล่าวครับเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการระบาดนะครับบริษัทไทยลีกมีการหยุดลีกแล้วก็เลื่อนแล้วก็ปรับโปรแกรมการแข่งขันโครงสร้างของลีกเนี่ยก็มีการปรับจากเล่นแบบหัวปีท้ายปีจากต้นปีไปยังปลายปีนะครับก็มีการเล่นแบบค่อมปีซึ่งฟุตบอลลีกไม่มีแข่งสปอนเซอร์ไม่จ่ายเงินทุกอย่างครับมีผลกระทบไปหมดกับทุกสโมสรผมบอกเลยว่าทุกสโมสรโดนผลกระทบจากโควิดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของลีกนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนครปฐมยูไนเต็ดเช่นเดียวกันครับพวกเขาต้องปล่อยตัวนักเตะที่เป็นนักเตะแม่เหล็กที่อยู่กับทีมมาแล้วก็ช่วยให้ทีมเนี่ยมีความคาดหวังในการขึ้นไปอยู่ลีกสูงสุดไม่ว่าจะเป็นนนทวัฒน์กกฝ้ายณัฐพลวรสุดเลสลี่อับโบ แล้วก็จิรพันธ์ผาสุขขันธ์นะครับสี่รายนี้เนี่ยเคยอยู่กับนครปฐมซึ่งปัจจุบันเนี่ยทั้งสี่รายเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดนะครับเมื่อฤดูกาลสองฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะว่าฟอร์มดีกับทีมในลีกรองนั่นเองซึ่งโค้ชธงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่หลายต่อหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยโหถ้าสถานการณ์ของสโมสรเจอแบบนี้พี่ธงไม่น่าจะอยู่แน่เพราะว่ามีสโมสรที่ใหญ่กว่ามีเงินมากกว่าเนี่ยก็เมียงมองเหมือนกันเพราะว่านี่ก็เป็นโค้ชที่มีฝีไม้ลายมือที่ดีโดยเฉพาะการทำฟุตบอลในลีกล่างหรือลีกรองซึ่งพี่ธงเนี่ยบอกเองครับว่าเขาจะสู้ต่อครับแล้วก็ไม่มีวันทิ้งทีมไปไหนอยู่ด้วยกันมานานหลายปีมีเป้าหมายชัดเจนอยากจะพานครปฐมขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดให้ได้ครับไม่ว่าจะสถานการณ์เป็นอย่างไรนี่คือครอบครัวที่อยู่กันมานานครับและเขาจะพาทีมนี้ประสบความสำเร็จให้ได้นะฮะหลังจากนั้นครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับในฤดูกาลที่มีการแข่งขันแบบค่อมปีนครปฐมยูไนเต็ดก็โดนพิษในเรื่องของโควิดก็ทำให้ต้องมีการปล่อยตัวนักเตะมากขึ้นครับโค้ชธงก็พยายามที่จะไปเอานักเตะที่เป็นนักเตะเดินสายบ้างนักเตะจากลีกล่างบ้างขึ้นมาประคองทีมเพื่อให้สถานการณ์ของทีมนั้นยังอยู่รอดในลีกรองเพื่อที่จะนำพาทีมนั้นกลับมาตั้งหลักให้ได้ก่อนโดยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาจบอันดับที่สิบของตารางครับไม่ตกชั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนชั้นได้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สามารถทำได้สำเร็จภาพลักษณ์ของโค้ชธงในช่วงเวลานั้นครับเขาก็มีการเริ่มทำเพจนะครับเริ่มเจาะตลาดในกลุ่มโลกโซเชียลมากขึ้นโค้ชธงก็มีโอกาสได้ไป commentator ในรายการฟุตบอลไทยของหลายๆเพจนะครับหลายๆเพจดังๆก็มีการเชิญโค้ชธงไปวิเคราะห์วิเคราะห์นะครับตัวแกเองก็ทำเพจด้วยปัจจุบันเพจเนี่ยใช้ชื่อว่าวิเคราะห์บอลไทยสไตล์โค้ชธงก็มีทั้งเพจ Facebook รวมถึง YouTube ด้วยก็สามารถไปติดตามกันได้แกก็วิเคราะห์นั่นวิเคราะห์นี่แล้วก็พ่วงตำแหน่งกุนซือของทางด้านนครปฐมและถ้าจำกันได้ครับมันมีช่วงหนึ่งครับที่พี่ธงเนี่ยก็ชื่นชอบอากิระนิชิโนะอย่างมากนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นครับก็มีครั้งหนึ่งครับที่นิชิโนะเนี่ยพาทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องกับนครปฐมด้วยนะครับผมก็ไปดูเกมในวันนั้นซึ่งนครปฐมก็สามารถเอาชนะได้ด้วยนะมันเจ๋งมากๆเลยนะครับที่ได้เจอไอดอลได้สู้กับไอดอลตัวเองพาทีมชาติมาแข่งแล้วก็ตัวเองเนี่ยสามารถเอาชนะได้ด้วยแม้ว่าหลายต่อหลายคนจะมองว่านครปฐมในเกมวันนั้นเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของสนามที่ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับแต่ว่าพี่ธงก็สามารถที่จะทำได้ดีหลายต่อหลายคนก็จับจ้องจับตาด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้แกก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนนิชิโนะอย่างชัดเจนนะครับในเพจของแกถ้ามีใครตามอยู่อ่านั่นก็เป็น part ในเรื่องของโซเชียลนะครับสำหรับพี่ธงส่วน part ในเรื่องของฟุตบอลครับแกก็ยังตั้งหน้าตั้งตาในการทำทีมนครปฐมอย่างที่ผมบอกไปครับในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่จบอันดับ สิบ เนี่ยในฤดูกาลนั้นเนี่ยพี่ธงเนี่ยไปดึงนักเตะ no name ครับแล้วก็ปั้นจนกลายเป็นนักเตะที่ถือว่ามีชื่อเสียงในระดับลีกรองได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์เบิกก้องนทีชัยบุญมานะครับสัจพรตุ้มสุวรรณนะครับอภินัทสุขสงวนนะครับรวมไปถึงณัฐนันท์เบี้ยสำริดนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยเล่นตามแท็กติกเล่นได้ตามมาตรฐานที่พี่ธงต้องการนะครับใช้บอลระบบในการต่อสู้กับทีมอื่นๆในลีกรอง ซึ่งลีกรองเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเดินทางต้นทุนในการเดินทางอาจจะต้องใช้รถมากกว่าใช้เครื่องบินหลายต่อหลายคนนะครับก็เติบโตมาจากฟุตบอลเดินสายความสู้ความอดทนมันมีอยู่แล้วครับพี่ธงก็จะดึงจุดนี้ครับรวมกับระบบบอลของแกในการต่อสู้และก็สามารถทำได้ดีครับโดยแกเนี่ยสามารถจบอันดับที่สิบอย่างที่ผมบอกไปหลายต่อหลายอย่างแกก็เซตเอาไว้เซตเอาไว้เพื่อให้นครปฐมสู้กับทีมอื่นได้โดยเฉพาะลูก set piece ครับ set piece นะฮะและลูกทุ่มไกลในปีนั้นเนี่ยมีอนุกรสางรำนะครับแนวรับจอมเก่าแล้วก็มีนักเตะอย่างเซจินี่นะครับในการสอดขึ้นมาหม่งทำประตูวันนี้ก็เป็นภาพรวมของปีที่สามารถคว้าอันดับสิบไม่ตกชั้นหลังจากนั้นครับในปีต่อมาครับซึ่งเป็นฤดูกาลที่มหัศจรรย์มากๆครับ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นครปฐมจบอันดับแชมป์ฮะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับหลายต่อหลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยนครปฐมเต็มที่ก็ได้ลุ้น top หกในการที่จะไปเล่นในรอบเพย์ออฟแต่ว่ามันไม่มีใครคิดหรอกฮะว่าจะไปถึงระดับแชมป์นะครับแล้วก็สามารถก้าวข้ามนะครับข้ามบันไดขั้นที่มันยากที่สุดขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จสักทีโดยในปีล่าสุดครับโค้ชธงเนี่ยปรับหมากปรับแท็กติกในเรื่องหนึ่งฮะนั่นก็คือเรื่องของการมองไปที่เกมรับเป็นส่วนสำคัญครับหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ไทยลีกสี่คว้าแชมป์ไทยลีกสามแล้วก็สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกสองนะครับแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยได้สำเร็จจุดเด่นของพี่ธงในการทำทีมนครปฐมก่อนหน้านั้นก็คือเกมรุกครับเกมรุกทำให้คุณชนะแต่ว่าในปีที่อยากจะเป็นแชมป์เนี่ยเขาโฟกัสไปที่เกมรับครับเพราะเกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์ที่ผ่านมาครับเริ่มต้นจากปี สองพันสิบแปด Entertainer ฟุตบอลสไตล์โค้ชธงเนี่ยเขายิงไปถึง หกสิบสาม ประตูนะครับในลีกล่างนะฮะมากกว่าอันดับสองของโซนอย่างสมุทรสาครที่ยิงไปเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ประตูแบบเท่าตัวฮะและเป็นทีมที่ยิงมากที่สุดอันดับสองรองจากขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับที่ยิงไป หกสิบห้า ประตูต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ครับนครปฐมยิงไป ห้าสิบเจ็ด ประตูเท่ากับขอนแก่นยูนะฮะแล้วก็สามารถเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสองได้สำเร็จซึ่งนั่นคือสองฤดูกาลนะครับที่นครปฐมอยู่ในระดับไทยลีกสี่และไทยลีกสามซึ่งยิงเยอะก็จริงครับพอขึ้นมาไทยลีกสองครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โค้ชธงเนี่ยก็ยังยิงเยอะเหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยหลังจากจบอันดับสิบเนี่ยคือเสียเยอะฮะเขาเสียไปถึง สามสิบหก ประตูครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะในขณะที่ทีมแชมป์แล้วก็รองแชมป์อย่างหนองบัวพิชยะและก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดก่อนหน้านั้นนะฮะเสียไปแค่ สิบหก ประตูและ ยี่สิบแปด ประตูเท่านั้นเพราะฉะนั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พวกเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะพยายามที่จะเล่นเกมรับให้มันดีขึ้นแต่ไม่วายครับเพราะว่าไปโฟกัสกับเกมรุกมากนะฮะฤดูกาลนั้นเนี่ยเสียไปอีก สี่สิบเจ็ด ประตูครับทีนี้โค้ชธงในฤดูกาลต่อมาปรับตัวเองใหม่เลยฮะถ้าคุณคิดว่าคุณจะอยู่รอดโอเคโฟกัสเกมรุกแล้วก็อาจจะปล่อยเกมรับระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณไม่อยากจะแค่อยู่รอดล่ะคุณอยากจะเป็นแชมป์คุณต้องเอาจริงเอาจังปรับเทคนิคตัวเองยอมถอยลงมาแล้วก็โฟกัสไปที่เกมรับมากขึ้นฤดูกาลล่าสุดพวกเขาเสียไปเพียงแค่ ยี่สิบ ประตูฮะน้อยที่สุดในลีกแต่ยิงได้เพียงแค่ สามสิบสอง ประตู แต่เกมรุกไม่ได้ทำให้เป็นแชมป์นะฮะสิ่งที่ทำให้เป็นแชมป์คือเกมรับครับเสียน้อยลงเยอะมากอาจจะยิงน้อยลงก็จริงโฟกัสแล้วก็รักษาผลสกอร์เอาไว้ต้องการ big point ต้องการหนึ่งแต้มก็ต้องทำให้ได้ต้องการสามแต้มก็ต้องทำให้ได้สุดท้ายแล้วก็สามารถทำได้จริงๆฮะพวกเขายิงแค่สามสิบสองประตูในในฤดูกาลล่าสุดนะครับน้อยที่สุดเป็นอันดับที่สี่นะครับเท่ากับสมุทรปราการซิตี้โดยทีมที่ยิงน้อยกว่าพวกเขาคือสามทีมที่ตกชั้นครับอุดรธานีระยองยูนะครับรวมไปถึงราชประชาเพราะฉะนั้นนี่คือทีมแชมป์ที่ยิงมากกว่าแค่สามทีมที่ตกชั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เขาเป็นแชมป์เนี่ยนั่นคือเกมรับครับต้องชื่นชมโค้ชธงนะฮะที่ปรับหมากปรับระบบแล้วก็ปรับวิธีการเล่นของลูกทีมได้เป็นอย่างดีเรียนรู้ว่าตัวเองผิดพลาดอะไรแล้วก็แก้มันเพื่อที่เป้าหมายสูงสุดนั้นจะต้องทำให้ได้ที่ผ่านมาทางนี้มันไม่โอเคยอมถอยออกมาก้าวหนึ่งและไปอีกทางหนึ่งลองดูเผื่อจะได้แชมป์และได้จริงๆฮะนี่คือโค้ชธงนะฮะอดีตโค้ชโซเชียลที่หลายคนค่อนแคะเอาไว้เขาสามารถทำได้และหลังจากนั้นไม่นานครับหลังจากที่โค้ชธงธงชัยสุโกกีสามารถคว้าแชมป์กับนครปฐมยูไนเต็ดอย่างที่เราทราบกันครับเขาก็ไปเปิดตัวกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับความใฝ่ฝันของพี่ธงก็คือแน่นอนครับทุกคนที่เป็นโค้ชเนี่ยก็คงอยากจะคุมทีมใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะต่อยอดไปคุมทีมช่วงทีมชาติอะไรก็ว่ากันไปนั่นคือเรื่องของอนาคตและตอนนี้ครับก้าวสำคัญในชีวิตของพี่ธงก็มาถึงแล้วครับนั่นก็คือการได้คุมทีมใหญ่หลังจากที่กระต่ายแก้วเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดอ้าแขนรับพี่ธงในการเข้ามาคุมทีมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับมีการประกาศตัวโหสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลพอสมควรเลยครับในช่วงเวลาซีเกมส์เนี่ยก็มีข่าวใหญ่ข่าวนี้และหลังจากนั้นพี่ธงก็คุมทีมไปแล้วสองเกมครับในเกมสุดท้ายของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับแล้วก็เกมล่าสุดครับที่แพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลรีโวลีกครับรอบชิงชนะเลิศอ่ะนั่นก็คือฤดูกาลที่ผ่านมาของพี่ธงฮะประสบความสำเร็จกับทางนครปฐมได้โอกาสจากทาง บี จี ปีหน้าครับมันคือโจทย์ใหญ่ของพี่ธงเลยฮะนี่คือทีมใหญ่มากๆที่เขาได้รับโอกาสครับจะไปได้ขนาดไหนกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดต้องมารอดูกันครับว่าพี่ธงจะนำพากระต่ายแก้วกลับมาผงาดในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกได้อีกครั้งหรือไม่รวมไปถึงศึกฟุตบอลระดับทวีปเอเชียด้วยที่แกจะได้มีส่วนร่วมคุมทีมในการลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกของประเทศไทยจะไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกของระดับเอเชียจะทำได้ดีขนาดไหนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ธงธงชัยสุขโกกีและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้ทาง Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทางรายการ Beyond บอลไทยนะครับเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ